สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคลาภจากเลขเอ่อเด่นประจำวันนะคะ แล้วก็สื่อนำโชคเลขนำโชคนะคะ จากเมื่อวานนี้นะคะสำหรับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลนำโชคนะคะ ก็จะมีสีชมพู สีเขียว และสีส้มนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลขสอง เลขหนึ่ง เลขหก เลขสี่ และเลขเจ็ด เมื่อเรานำเลขห้าตัวนี้มาจับเป็นชุด ชุดสามตัวได้สิบชุดดังนี้นะคะ สองหนึ่งหก สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกเจ็ด หกสี่เจ็ด หกสี่สอง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองหก และเมื่อนำมาจับเป็นชุดชุดสองตัวได้ได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง สองหนึ่ง สองหก สองสี่ สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หกสี่ หกเจ็ด และสี่เจ็ด นะคะสำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขเกี่ยวกับคนตายค่ะ อายุคนตายเลขฝาโลงนะคะ หรือหากมีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะ และนอกจากนี้หากคนวันอาทิตย์ได้มีโอกาสได้ไปทำบุญ และได้เสี่ยงเซียมซีมานะคะ เลขจากเซียมซีก็เป็นสื่อนำโชคคนวันอาทิตย์ เลขเด่นเสริมดวง ห้าหนึ่งสามแปดเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคมาจากทะเบียนรถค่ะ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ รถที่คุณเป็นเจ้าของนะคะ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชน คันที่กำลังมีปัญหาหรือกำลังเข้าซ่อม หรือไม่เช่นนั้นก็รถที่นั่งวันนี้นะคะ รถที่คุณนั่งวันนี้ก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ นอกจากนี้เลขที่บ้านค่ะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ เก้าเจ็ดสองหนึ่งห้า ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากพระราหูนะคะ หากคนวันอังคารบูชาพระราหูอยู่นะคะ มีเลขรถประจำองค์ เลขล็อตประจำองค์นะคะ อันนั้นคือสื่อนำโชค หรือหากคนวันอังคารได้มีโอกาสไปสักการะพระราหูนะคะนำของดำแปดอย่างนะคะ ธูปดำเทียนดำไปสักการะท่าน และอย่าลืมเสี่ยงซิมซีมาด้วยนะคะ เลขซิมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร หนึ่งห้าหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากคนท้องค่ะ ถ้าอยู่ใกล้คนท้องถามเลขลำเลขกับคนท้องนะคะ หรือไม่เช่นนั้นหากคนวันพุธกลางวันตั้งท้องอยู่ อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้นะได้หากมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลหรือไปธนาคาร เลขที่บัตรคิวก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน สองหนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากอายุของคนรักค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนรักนะคะ คนที่คุณรักมากที่สุดนะคะนอกจากนี้สี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะ กรณีที่เป็นคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน แปดหกสองหนึ่งเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัสหนึ่งสองสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ หากท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านนะคะ นอกจากนี้เมื่อคืนนี้คนวันศุกร์ฝันอะไรนะคะ เลขจากความฝันให้ตีเลขจากความฝัน เพราะช่วงนี้คนวันศุกร์จะฝันแม่นนะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านนะคะ ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์หนึ่งแปดสามหกสอง ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อสื่อนำโชคนะคะ ก็จะมาจากกุมารรักยมตาไข่นะคะ ถ้าบูชาอยู่เลขธูปอ่าตาไข่เลขล็อตประจำองค์กุมารนะคะ นั่นคือสื่อนำโชคเลยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ สองศูนย์แปดหนึ่งห้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับเลขเด่นประจำวันสื่อนำโชคและเลขเด่นประจำดวงของคุณนะคะ ประจำวันเกิดนะคะ เอาละแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ